ตัวนี้ครับสองกุกเสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับตามได้ยินเสียงขันโยนนะครับเนาะ ครับขันโยนออกมาในป่ายางครับผมได้มาใส่ไว้ครับ เสียงใหญ่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชื่นชอบในการต่อนกเขาและเลี้ยงนกเขาทุกท่านนะครับนะ วันนี้ครับมา พบมาก่อนครับในช่องคนเลาะป่า Channel ครับ วันนี้ครับมาออกไม้ต่อนกกับอาจารย์ครับ อาจารย์ต้นครับอาจารย์ เลือดเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ครับ วันนี้ออกไม้น้องไงครับพี่น้อง ครับวันนี้ครับ3-4อาจารย์ครับวันนี้ครับ ก็รออีกอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศเศร้าๆเนาะครับเนาะพี่น้อง เศร้าๆประมาณ6 โมง 6 โมง 10กว่านาทีนี่ เมื่อนี้ครับ ก็ รอลุ้นนำกันครับว่าจะมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ครับสิมานบ่ครับไปสิจัดก้อนไผครับมื้อนี้ครับอาจารย์ซ้ออาจารย์ใหญ่ครับมื้อนี้ครับ ไปสิ จัดก้อนกันครับมื้อนี้ครับรอลุ้นรอติดตามครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สายไฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก้อนแรกครับ จัดแล้วครับเจ้าพยัคฆ์ อันนี้ นกจันทร์เลือดครับ จัดแล้วครับผม เต็มแรกครับมาแล้ว ครับเอาขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับเนาะ ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับเจ้าพยัคฆ์มื้อนี้ครับ นกสองกุกเนาะครับเนาะ ครับไล่ครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ ใหญ่มากครับ ใหญ่มากก้อนสองครับพี่น้องจัดอีกแล้วครับ ครับ แต้มสองครับ แต้มสองก้อนสองครับพี่น้อง ครับนี่ครับ เจ้าพยัคฆ์ครับ จัดไหนอีกแล้วครับ นี่ครับ อาทิตย์ อันนี้จักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ครับอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว สูงจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ต้องไปเอานกกันครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มสองครับ มาแล้วครับ เจ้าพยัคฆ์ครับค้อนสองแต้มสองครับเมื่อนี้ครับ อ๋อตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงครับ สองแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะนกแม่ครับมาบ่สูครับ ครับเดี๋ยวจังไดรอรุ่นค้อนต่อไปนะครับเนาะกับทีมงานครับเมื่อนี้ครับ กับอาจารย์เลือดอาจารย์ ต้นนะครับเนาะ ครับ ครับผมพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับพี่น้อง ครับ แต้มสามเจ้าพยัคฆ์ครับ มาแล้วครับ กินกัวๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับ โอ้ แต้มสามครับมาแล้วครับ ครับ แบบเงียบๆครับพี่น้องตัวนี้ ครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงไม้เบิ้งนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับแต้มสามครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนกลงครับ ครับมาแล้วครับแต้มสามครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นต่อไปครับ ผมพี่น้อง ตามต้นจัดแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ จานต้น จานไห้ครับ ช่วงพักกินข้าวเที่ยงครับใส่ไว้ครับ นี่ครับเสือเถาจัดแล้วครับ ตีไข่แตกแล้วครับตีไข่แตกแล้ว วันนี้
มันเสียงอยู่งานเดี๋ยวเจียนไม่ไป
นะครับ ดินนะครับ ว้า
เสือเถาเตรียมนึงครับ
เดี๋ยว รอชมอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง
แจ้นมาถือกล้องให้บัตร ค่อยไปชมมันอยู่พุ่น มองคู่เลาะๆมองคู่เลาะๆลอยๆ
ครับนี่ครับ เสือเทาครับผลงานครับ
มองไอ้นั่นนะเพื่อน
ลายนกครับ
นั่นน่ะมองงามไตอ่ะ
แต้มที่4ของเสือเทาครับ เดี๋ยว สิมีไหลมาเรื่อยครับเมื่อนี้ครับสกอร์4อยู่ครับ กับอาจารย์ต้นเนาะครับเนาะครับเมื่อนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นใส่ใบหมองเก่านะครับเนาะได้ว่าได้ก็ รอลุ้นไปอีกครับ กำลังกินเขาพอดีครับนกเขาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาแล้วครับ เขาแล้วครับ เข้าแล้วครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับพี่น้องเริ่มต้นเลย ครับนี่เสียงนกปลาครับพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วางแล้ววางดินนะครับ เรียบร้อย หมดเหลือครับพี่น้อง ตัวนี้สองกุ๊กเสียง เสียงใหญ่ครับ สองกุ๊กเสียงใหญ่ครับ แต้มที่สี่ครับ ตัวนี้ แต้มสี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับเจ้าพยัคฆ์ จัดแล้วครับ แต้มสี่ครับนี่ครับ ครับ เรียบร้อย ต้นปาล์มครับพี่น้อง ครับ เอาขออนุญาตนกลงครับ จัดแล้วครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ครับสองกุ๊กเสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับตามได้ยินเสียงขันโยนนะครับเนาะ ครับขันโยนออกมาในป่ายางครับผมได้มาใส่ไว้ครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ได้ยินเสียงขันแล้วครับ เอาครับ แต้มที่สี่ครับพี่น้องสุดยอดครับ เดี๋ยวรอชมติดตามผลงานต่อไปครับ จนค่ำเนาะครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้ครับ
โอ้นี่ผู้ใหญ่3-4คนฉลาดที่หายเห็น ย่าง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 
สิได้เมื่อแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
ย่างย่างย่างยิน
อาจารย์เลือดครับ
ได้บ่บัดนี้
อาจารย์ต้นเนาะครับเนาะกลับมากับทีมงานครับอาจารย์แม่นกลับก่อนครับเมื่อนี้
ใส่ เดียวเดียวเลยมัน
มื้อนี้ครับ
ปั๊บเดียวเลย
สกอร์รวมมื้อนี้ครับก็10แต้มเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ อาจารย์เลือดจัดไป 3ครับ อาจารย์ต้นเสือเฒ่าจัดไป 1ครับ อาจารย์แม่นจัดไป 2ครับ เจ้าพยัคฆ์จัดไป 4เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ กับทีมงานอาจารย์ใหญ่ครับ มื้อนี้ครับ ก็สิขอลาอาจารย์ทุกๆท่านไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
เขามา อาจารย์ครับ จนมั่วเลย
พี่น้องครับ
แล้วมา
พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ
ก้อนแรกแล้ว
ก็ขอให้พี่ให้น้องครับ สุดท้ายเนาะครับเนาะ
แล้ว
อาจารย์ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ ปรารถนาสิ่งใดให้สมดังปรารถนาครับ
คิดแต่ว่า
พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็กล่าวคำว่าครับ สวัสดีครับ
คิดแต่ว่าอันนั้นน่ะ